งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน งานทุกอย่างจึงต้องมีผู้ปฏิบัติ และมีผู้รับช่วง เพื่อให้ดำเนินต่อเนื่องไปไม่ขาดสาย ดังนั้น ผู้ปฏิบัติบริหารงานราชการ ทุกฝ่ายทุกระดับ จึงไม่ควรยกเอาเรื่องใครเป็นผู้ทำมาก่อน หรือใครเป็นผู้รับช่วงงานขึ้น เป็นข้อสำคัญนัก จะต้องถือประโยชน์ที่จะเกิดจากงานเป็นหลักใหญ่ แล้วร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ด้วยความอุตสาหะเสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ งานทุกอย่างจึงจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ไม่ติดขัด และสำเร็จผล เป็นประโยชน์ได้แท้จริง และยั่งยืนตลอดไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน วันที่ 1 เมษายน 2558
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราว ให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
นางสุมิดา สารขันธ์ เกิดวันศุกร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2508 ที่บ้านหนองแก่นทราย ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สมรสกับคุณครูสมัย สารขันธ์ มีบุตรจำนวนสองคน 1. นายภานุพัฒน์ สารขันธ์ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน โรงเรียนบ้านหนองช้าง 2. นายธนวัฒน์ สารขันธ์ ปัจจุบันทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้าง ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 จากโรงเรียนบ้านหนองช้าง จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 จากโรงเรียนชุมชนโพนพิทยาคม จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จากโรงเรียนคำม่วง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง วิทยาลัยครูสกลนคร จบปริญญาตรี วิทยาลัยครูมหาสารคาม ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ ตำบลเสาเส้า อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ดำรงตำแหน่งจำนวน 2 ปี และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านหนองช้าง ตำบลหนองช้าง อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 39 ปี คติพจน์ในการทำงาน พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้รับ ชีวิตหลังเกษียณ จะใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียง ทำการเกษตรตามกำลังที่มี และดูแลครอบครัว ครบวาระกะเกณฑ์เบนเข็มทิศ ทางชีวิตราชการงานสุขสม เอ่ยอำลาประชาว่าอบรม กล่าวกราบก้มประนมกรอ่อนชุลี งานของรัฐวัฒนาฝ่าพวงหนาม พยายามแก้ปัญหาพาสุขศรี บางครั้งท้อรอเกษียณเวียนวันปี ช่วงชีวีในบั้นปลายคลายกังวล วะวานวันผันผ่านการมาถึง คิดคำนึงห่วงใยใจสับสน งานประจำเคยทำประจำตน สัมฤทธิ์ผลได้ชื่นชมสมฤทัย จิตปั่นป่วนรวนเรเหหนหัน ค่ำคืนวันผ่านผันใจหวั่นไหว บางคนชื่นรื่นเริงบันเทิงใจ ฉันจักได้พักผ่อนนอนสุขกัน ลางคนคิดติดเสียดายไม่หน่ายหนี ต่ออีกปีได้ไหมใจสุขสันต์ กำลังสร้างวางโครงการงานแบ่งปัน หลงลืมวันสุขกับงานการเรื่อยมา 60 ปีที่ผ่านผันอันพวงหนาม พยายามพากเพียรเรียนรู้สู้ปัญหา สร้างความดีมีคุณธรรมงามวาจา กล่าวอำลากัญญามาศราชลางาน
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครต รอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน